มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ศรรามเผยแล้วเรื่องรักครั้งใหม่ ด้านกรรชัยไฟเขียวทันทีค่ะ เรียกได้ว่าเป็นคุณพ่อลูกหนึ่งที่รักแล้วก็ดูแลลูกสุดๆนะคะสำหรับหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ นอกจากแลกเปลี่ยนความเป็นคุณพ่อคุณลูกที่มีลูกสาวแล้ว หนุ่มกรรชัยยังเผยความในใจกับน้องหนุ่มศรรามด้วยนะคะว่า หนุ่มศรรามยืนยันไม่กลับไปรีเทิร์นภรรยาเก่า เพราะว่าโฟกัสเรื่องของการเลี้ยงลูกแล้วก็ดูแลคุณแม่และเรื่องงาน หนุ่มศรรามบอกว่าให้คุณแม่ของน้องวิจินะคะ เจอสัปดาห์ละครั้ง ถ้าเหตุการณ์ปกติแล้ว ทุกวันนี้มีพี่เลี้ยงดูแลลูกหนึ่งคน แล้วก็ดูแลแม่หนึ่งคน มีพี่สาวผมอีกคนด้วย มีคุณย่าแล้วก็คุณป้า เมื่อเห็นคลิปมุ้งมิ้งของพ่อลูกกรรชัยบอกว่ารู้จักศรรามมานาน ไม่คิดว่าจะเห็นมุมแบบนี้ของเขา ถามว่าเพราะวีจิทำให้เราเองมีมุมแบบนี้ใช่ไหม ซึ่งหนุ่มศรรามยอมรับว่าเกิดจากช่วงโควิด แบบนี้ได้ใกล้ชิดลูกมากขึ้น เจอพี่ๆหลายคนก็อยากจะให้กอบโกย ช่วงเวลานี้ให้มากที่สุด เพราะว่าเวลาเขาโตเขาโตเร็วมาก เขาไม่เล่นกับเราแล้ว เขามีเพื่อนที่โรงเรียน ตอนแรกเล่นกับเขาแบบผู้ชาย พอโตขึ้นเขามีความเป็นเด็กผู้หญิงมากขึ้น เราก็ต้องซอฟต์ขึ้นทนุถนอม และเมื่อคุณหนุ่มศรรามถามคุณหนุ่มกรรชัยว่าทำไมถึงอ่อนโยนขึ้นตั้งแต่มีน้องมายู กรรชัยตอบตรงๆว่ากลัวลูกจะไปเจอผู้ชายอย่างตัวเอง หนุ่มกรรชัยถามหนุ่มศรรามว่าขอโทษนะ ตอนนี้มีคนเข้ามาเยียวยาใจหรือยัง ศรรามตอบว่ายังครับพี่หนุ่ม กรรชัยจึงถามว่ามีแล้วไม่ใช่หรอ หนุ่มศรรามตอบว่าไม่หรอกครับ ทุกคนเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันหมดแหละ จริงๆ สิ่งที่ผมให้ความสำคัญที่สุดจะเป็นวีจีกับดูแลคุณแม่มากกว่า กรรชัยถามซ้ำอีกว่า ไม่มีจริงๆหรอ แต่มันมีข่าวนะ ยังไม่มีอีกหรอ อยู่ในวงการหรือเปล่า ซึ่งกรรชัยถามย้ำ จนหนุ่มศรรามบอกว่าไม่มี กรรชัยถามอีก จะเปิดใจไหมถ้ามี บอกว่าตอนนี้ไม่มีครับ ถามย้ำอีกว่า ศรรามจะมีเมื่อไหร่ ศรรามจึงบอกว่ารอพร้อมพี่ครับ ถ้าพี่อนุญาตเมื่อไหร่ผมจะเปิด โดยกรรชัยบอกทันทีว่าอนุญาตแล้ว ศรรามยกมือไหว้ขอบคุณครับ อย่างไรก็ตามนะคะ หนุ่มศรรามเผยแล้วเรื่องรักครั้งใหม่ ตอนนี้ยังไม่มีใคร ทางด้านกรรชัยอนุญาตให้มีใหม่ได้เลยจ้า ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ